สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันคือเก่าพี่น้อง ย้ายบ้านแล้วพี่น้อง บ่เสมอ เลื่อนมาอีกติ จังหวะขามันบ่เกิ่งกัน นี่แหม ทั้งเทิงแผ่นน่ะ ฝั่งนี้กว้าง ฝั่งนี้ เข้าใจบ่นี่ ขาแหม ความกว้าง ความหนา ความเสมอน่ะ เออ จั่งซั้นแหละ แน็กไปยกซอยพ่อหวา มันบ่เกิ่งกัน เออ เอาเลื่อนไป เดี๋ยววุ้นสิบอกพ่อ แล้วก็เอากระดาษมาห่อ เฮ็ดหม่องกินเหล้าให้ผัวพี่น้อง ดีบ่ข้อย เฮ็ดหม่องรับแขกให้สามี ฝนตก พอดีวุ้นซื้อโต๊ะกินข้าวใหม่ โต๊ะนี้มันต่ำ แล้วเวลามันนั่งมันหัวเข่ามันซน
ไปใส่
วางเครื่องกันเลย
หัวเข่ามันซน แล้วบัดนี้มันนั่งบ่ได้พี่น้อง บ่แม่นว่ามันดีๆ อยู่ เป็นหยังคือซื้อใหม่ บ่แม่นเด้ แน็กได้บ่ เอาแน็กมาถือให้แม่ยก
อู้ สองคนตัว
เดี๋ยวไปยกก่อน สันปิดกล้องก่อน โอ้ ปิดไว้ก่อน โอ้ย ไปยกโต๊ะซอยเขาวังหนึ่งหัน มือแดงเลย นี่พี่น้อง โต๊ะใหม่ พอดีบ่อยู่บ้านแล้วบัดตานี่ บ่อยู่บ้านแล้ว เขาเจ้าเอามาส่งไว้แล้ว ตีก็เลยเอามาเก็บไว้ทางในเลย บ่ทันได้ย้ายไปเฮ็ดงานเพิ่นกลับ มันก็ดีอยู่ดอก แต่ว่ามันนั่นต่ำ เวลาเฮายกนี่หัวเข่ามันซนจั่งซี้ ซ้ำเบิด เพราะว่าความต่ำมันต่ำกว่านี่ เห็นบ่ ระดับมันบ่ได้ ก็สิเอาไว้ไปไว้ทางนอก ไว้ถ้ารับแขก ไปยกซอยพ่อแม่ ยกมา มันบ่หนักดอก มันโบกลาง ได้บ่
บ่ได้ นี่มีแฮง
โอ้ยเนาะ
นี่จะกองเห็นได้หน่อย มันก็ยังไม่หมดหรอก
มาคิว
คิวที่จานเลย
ฮะ มาบัดนี้
ไปแล้วสองพ่อลูก โอ้ อย่าว่าเบาเด้อ
ส่งหมอฮอบจ้า ส่งหมอฮอบ หมอฮอบ ลง
แล้วก็แตกปรุ
เออ เจ็บ เจ็บ ส่งหมอฮอบจ้า
เดี๋ยวขามัน ไปยกขามา ขาน้อยมันยกได้อยู่
ไอ้ยกได้อยู่เด็ก
โอ้ ของแท้ ของแท้
ทรงจุกครับ
อันนี้ฝนตกเปียกมันก็บ่ผุ ให้มันคือท่อกันแน่ล่ะพ่อใหญ่
กูยังว่าโตว่าสิสกปรก
นี่ก็ไว้รับแขกข้างนอก มันต่ำ อันนี้ซื้อมาจากพันว่า 3,900 มันเท่าไหร่วะ โอ้ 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 เซ เซโลงัง บ่เขา อุ๊ย อุ๊ย
อู้ เครื่องหมอฮอบ
เดี๋ยววุ้นไปกวาดทางในถ่าเขาก่อน หกอือคือเลยพี่น้อง ตอนนี้กวาดเฮ็ดความสะอาดแล้ว เดี๋ยวสิเว้าที่มาที่ไปของโต๊ะกับข้าวโต๊ะนี้ ราคาเท่าใด ที่นั่ง
หก
หกที่นั่ง ราคาปกติ 4,990 บาท 4,490 อันนี้เป็นกำไรจากการขายออนไลน์พี่น้อง อันนี้เงินส่วนตัวอยากได้ ก็เห็นผัวจ่มว่านั่งลำบาก เจ้าของก็ขายของได้ก็เลยออมเงิน เก็บเงิน ก็เลยเงินที่ขายของ กำไรขายของหั้นล่ะ ก็เลยสั่งโต๊ะมาไว้ให้สามี อันนี้เป็นเงินขายออนไลน์ส่วนตัวเจ้าของ บ่ได้เอาเงินในครอบครัวซื้อ ภูมิใจเด้พี่น้อง ความภาคภูมิใจคือเราหาเงินซื้อเอง มีความสุข
ภูมิใจมากเลย แต่ยังมันขี่บ่ออกว่ะ
ไปเอิ้นพ่อมายก
พ่อ Go, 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 go. ยก ยก แก้ว ยก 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 ยกเก๊กฮวย
แต่ว่าวุ้นซื้อได้ในราคา วุ้นซื้อผ่านออนไลน์เด้อพี่น้อง บ่ได้ซื้อแถวบ้าน แต่แถวบ้านน่ะ 4,900 4,999 บาท แล้วตีไป 5,000 แต่วุ้นซื้อมานี่ 4,500 สั่งผ่านออนไลน์แล้วก็สั่งสี เอาสีกระเบื้องได้ เฮามักแบบใดเฮาก็สั่งแบบนั้น อีกลายหนึ่งบ่
ได้
ลายนี้ ลายยาว
บ่ ลายยาวมันเข้ายาก คนมันเข้ามาจากทางนั้น
เนาะ ถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์
เอาวางเบิ่ง วางเก้าอี้วาง ฮะ ส้นก็ได้ แล้วแต่
เอามาทางส้น
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
โอ้โห รุนแรงจริงๆ นะ
โอ้ย ไปงัดจังซั่นขาก็อันนี้ตั๊วเนาะ
เอายกมา
มันบ่แม่นนั่น แนวลาก แนวยกเอา เอาเก้าอี้มาวางเบิ่ง มันพอดีบ่กับฝั่งนั่นน่ะ ยามเฮายกเลื่อนออกเข้าอะ
เก้าอี้โคตรเบา เวอร์ในฉากนั้นเขาเอาเก้าอี้แบบนี้ไปทุ่มหัวกัน
แนวจั่งซี้จำดีโพดดอก แนวเขาให้จำบ่จำดอกสมอง
อุ้ย เบิ่งหนัง
มันกว้าง โอ้ มันแค่ โอ้ มันกว้างแฮงโพดติ เออ ส่ำนั้นพอดี
เอายกกลับมาอีก ยังไง
ยกมาไป ทำผมแค่
อือฮึ
ในเก๊กฮวยหัวกระลวก
ยกเก้าอี้ ยกจั่งใด เขาพายกจั่งซั้นติ อยู่โรงเรียน ยกใหม่ ยกให้ถูกวิธี เออ
ส่วนใหญ่บ่ได้ไปโรงเรียน แค่สองอันพอแล้วนี่
ตัวทางในก็แนบเข้าไป ผู้ใดนั่งจั่งยกตัวเนาะ
อ๋อ คิดได้เนาะ นี่แบบมันตรงผมไปปีอะ แม่นพอเลี้ยง
กระเบื้องก็บ่ทันได้ปูดอกพี่น้อง หาเงินก่อน นั่นเห็นบ่ ข้าเฮ็ดจับผิดวิธี หามาโลนมาอันนั้นก็
ฮะ
แต่จับเก้าอี้ก็ยังจับบ่เป็น กระเบื้องยังครัว ผู้ใดมาก็มีแต่ถามว่าคือบ่ปูกระเบื้อง
ไม่มีเงิน
ถามว่ามันเฮ็ดได้บ่ มันเฮ็ดได้ แต่ว่าค่าใช้จ่ายบุญหลาย มันก็ต้องสำรอง
แม่ได้เห็น
บ่แม่นว่ามีรถแล้วแล้วเลยเด้ มีรถค่างวด แต่ละเดือนเช็คระยะ บุญขี่รถดุ เช็ครถแต่ละรอบก็เบิดหลายบาท ประกันรถแต่ละปี รถจักคันจักคัน ตีไปเลย 30,000 เฉพาะค่าประกันรถ เบิดซุคัน ประกันบ้านอีก
เยี่ยม
บ่แม่นน้อยๆ เด้ ค่าใช้จ่ายแต่ละเดือน คือเขาเจ้าเห็นแต่รายรับ เขาเจ้าบ่เคยเห็นรายจ่ายของเราเลย ค่าใช้จ่ายเราหลาย บางเดือนติดลบ แต่เราก็บ่เคยไปเว้าให้คนฟัง เขาก็เหมือนบางคนเห็นบุญขายออนไลน์ เห็นมีเงินโอนเข้าปุ๊บ เตรียมทักมายืมแล้วพี่น้อง แล้วพอเราปฏิเสธบ่ให้ก็ว่า คือเห็นเงินเข้าบัญชีอยู่ คือว่าบ่มีเงิน มันมีอยู่ แต่มันเป็นเงินขายออนไลน์ เงินหมุนของบุญ บุญจำเป็นที่สิต้องมาให้คนยืมบ่ ถ้าบ่จำเป็นอีหลี เราก็ต้องเบิ่งเหตุผลในการใช้จ่ายว่า มันไปมาจั่งใดแม่นบ่ล่ะ คือคนบ่เข้าใจก็ตัดมิตรตัดขาด ขาดก็ขาดไปติ เฮ็ดจั่งใด
โอ้ หยังวะเนี่ย เบาะหนัง
โอเคพี่น้อง เว้าดูหลายเพิ่นสิรำคาญ นี่ก็เป็นโต๊ะกินข้าวใหม่ ส่วนโต๊ะเก่าก็อยู่ทางนอก เอาไว้นั่ง
เกษียณแล้ว
ไว้ให้แขกนั่ง เพราะว่ามันนั่งแล้วมันซนน่ะ เห็นบ่ มันซนหัวเข่า อันนี้ก็ไว้นั่งเล่นทางนอก โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เปลี่ยนโต๊ะกินข้าวให้สามีใหม่เนาะ บ่มีหยัง ไว้พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ